สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับ ข่าวล่าสุด หนี้ครัวเรือนไทยครับ ทะลุ หกแสน บาทต่อครัวเรือนครับ มัน วิธีแก้นะครับ ที่จะทำให้หนี้ครัวเรือนของ ประชาชนหมดไปครับ และก็ทำให้เศรษฐกิจครับ กลับหน้ามือเป็นหลังเท้าครับ ง่ายๆครับ ถ้าผม เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ผมจะ ยกเลิกหนี้ คนไทยทั้งประเทศครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า คนที่เจ๊งคือธนาคารครับ <laughs> ธนาคาร เพราะธนาคารเป็นเจ้าหนี้ครับ ของลูกหนี้ทั้งหมดครับ คนเจ๊งก็มีแค่ไม่กี่คนครับ มีแค่ ห้าหกธนาคารครับ รวยกันมากๆแล้วครับ ให้รัฐบาลให้ประชาชนครับ ชักดาบทั้งหมดครับ ปลดหนี้คนไทยทั้งหมดครับ คนไทยก็จะมารีเซ็ตใหม่ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีหนี้ครับ หนี้บ้านก็ไม่มีครับ หนี้รถก็ไม่มีครับ หนี้บัตรเครดิตก็ไม่มีครับ รับรองครับ เศรษฐกิจไทยครับ โตกระโชดครับ ครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ เราต้องยอมหน่อยครับ ให้เจ้าสัวครับประมาณ ห้าหกเจ้าครับ ก็เจ๊งไปครับ ช่างเรื่องคนส่วนน้อยครับ แต่คนส่วนใหญ่ของประเทศครับ คราวนี้ครับ เศรษฐกิจไทยก็จะ พุ่งเป็นจรวดเลยครับ เพราะว่า ต่อไป ประชาชนชาวไทยก็ จะมีแรงบันดาลใจครับ มีความคิดสร้างสรรค์ครับ แล้วก็ สามารถครับ มีความคิดใหม่ๆในการ สร้างธุรกิจของตัวเองครับ และคราวนี้ครับ เศรษฐกิจไทยครับ จะพุ่งเป็นจรวดครับ การค้าการขายครับ การ การจับจ่ายใช้สอยครับ รับรองครับ ระเบิดครับ อ้าว แล้วถ้ามีคำถามถามว่า อ้าว แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนครับ เพราะธนาคารเจ๊งหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ รัฐบาลก็ ตั้งธนาคารของตัวเองขึ้นมาใหม่ครับ ธนาคารแห่งชาติประเทศไทยครับ มีแบงก์ชาติครับ เหลือแบงก์เดียวพอครับ แบงก์ชาติครับเป็นคนให้กู้ครับ เหลือธกสไว้ ออมสินไว้ครับ รัฐบาลก็ support เงินเข้าไปครับ รับรองครับ เศรษฐกิจไทยครับ พุ่งเป็นจรวดครับ ถ้าไม่เชื่อครับ ลองดูครับ ถ้าใคร คิดว่าความคิดผม ปัญญาอ่อนครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ ถ้า มัน <laughs> ตอนนี้ครับคือเงินมันไปกระจกอยู่ที่ธนาคารหมดครับธนาคารก็รวยเอารวยเอา ธนาคารนี่กำไร สูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับ รัฐบาลต้องตัดสินใจแล้วครับ ให้ประชาชนครับ ชักดาบครับ ทั่วประเทศ <laughs> ลูกหนี้รวมตัวกันครับ รับรองครับ ท่านทักษิณ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ เศรษฐกิจไทยเจริญรุ่งเรืองครับเป็นจรวดครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่องวอนนภาด้วยครับ